ที่ปรึกษาของสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริครับ ได้มาติดตามและก็ต่อยอดในส่วนของโครงการขยายผลการเสริมศักยภาพและระบบส่งน้ำ รวมไปถึงโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ตำบลปะเคียบ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นายดุลยเดช วัชรศิลป์ครับ พร้อมด้วยนายสุวิทย์ คำดี ที่ปรึกษาสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ ได้ลงพื้นที่ติดตามการต่อยอดโครงการขยายผลการเสริมศักยภาพระบบส่งน้ำ และโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ตำบลปะเขียบ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ โดยมีนายจำเริญ แหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ และก็รายงานข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการในการต่อยอดโครงการดังกล่าว โดยนายมนูญศักดิ์ นามประเทือง นายอำเภอคูเมืองนะครับ ได้บอกว่าข้อมูลการใช้งานระบบส่งน้ำสถานีสูบน้ำพลังงานไฟฟ้าบ้านโจดครับ หลังจากพัฒนาซ่อมแซมระบบน้ำเสร็จแล้ว เกษตรกรผู้ใช้น้ำสามารถกลับมามีน้ำใช้อีกเทื่อหนึ่ง หลังจากนะครับบ่ได้มีน้ำมาจากสถานีนี่โดนกว่า 4-5 ปี อีกทั้งเกษตรกรยังได้รับน้ำอย่างทั่วถึง พื้นที่ประมาณ 1,600 ไร่ 280 ครัวเรือน ในจำนวนห้าหมู่บ้าน ในการปลูกข้าวนาปีครับ
ค่ะ ซึ่งปัจจุบันทางคณะกรรมการกลุ่มผู้ใช้น้ำนะคะ ผู้นำชุมชน และก็กลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำได้มีการหารือเพิ่มเติม มีการตั้งกฎระเบียบ และก็ข้อบังคับการใช้น้ำ โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลปะเคียบเป็นพี่เลี้ยงนะคะ และก็ดำเนินการตามแผน ตามความต้องการต่อยอดในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพไว้ใช้เอง และก็จำหน่าย ภายใต้โครงการการเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าว ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณนั่นเองค่ะ
โดยนายเผด็จ ลิ่มอุบัติตระกูลครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปะเขียบกล่าวว่า สำหรับพื้นที่การปลูกข้าวของตำบลปะเขียบนี่นะครับ จำนวน 47,568 ไร่ ได้ครอบคลุมพื้นที่ 18 หมู่บ้าน มีพื้นที่ปลูกข้าวที่ได้รับประโยชน์จากการพัฒนาระบบน้ำนี่ 4,600 ไร่ ขณะนี้ครับเจ้าหน้าที่ได้สำรวจแหล่งน้ำนั่นก็คือแม่น้ำมูล เตรียมปรับพื้นที่ท่ารับเครื่องสูบน้ำครับ จากสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 5 นครราชสีมา โดยคาดว่าโครงการขยายผลการเสริมศักยภาพระบบส่งน้ำ และโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว จะสามารถดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ ทั้งกระบวนการผลิตต้นน้ำ กระบวนการเก็บเกี่ยวกลางน้ำ และกระบวนการจำหน่ายปลายน้ำได้อย่างเต็มศักยภาพครับ